คนละครึ่งเฟสสาม มติครม.วันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ มีมติว่าจะให้คนละครึ่งเฟสสาม คนละ สามพัน บาท จำนวน สามสิบเอ็ด ล้านคน ซึ่งก็จะคาดการณ์ว่าเริ่มใช้ได้ตั้งแต่กรกฎาคม จนถึงสิ้นปีธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆ ก็จะมีมาตรการหรือรายละเอียดต่อมาในภายหลังให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมทั้งรัฐก็จะมีมาตรการอื่นๆอีกที่จะช่วยเหลือในสภาวะการโควิด สิบเก้า นี้ อาจจะมีมาตรการที่เพื่อกระตุ้นผู้ที่มีเงินนำออกมาใช้จ่าย อนาคตก็จะมีโครงการต่างๆออกมาเป็นระยะๆนะคะ และมีแนวโน้มที่จะลดค่าน้ำค่าไฟ เพื่อบรรเทาความทุกข์เดือดร้อนของประชาชนต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ